สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันมาพี่น้องมากินข้าวต้มค่ะมื้อนี้ข้าวต้มแล้วก็หมูแดดเดียวแล้วก็แคบหมูที่ทำเมื่อตอนเย็นแล้วก็จะมีทอดถั่วลิสงค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันมาอยู่ข้าวหลายหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้คำหลายมื้อนี้ค่ะมาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะมามาคุริศมา หิวข้าวค่ะคุริศก็หิวภูมิพันธ์ก็หิวพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ ข้าวต้มก็หอม อร่อย ไม่ใส่อะไรใส่แต่เกลือ แต่ว่า เป็นกระเทียมเจียว อร่อยหอมค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมา คุณรีบมาเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวต้มนี่อร่อยมากเลย ทานอุ่นทานตอนเช้าก็ได้นะเนี่ยพี่
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับ มาครับพี่น้องมา ข้าวเย็นด้วยกันครับเหมือนเดิม เวลาเดิม
ใส่เกลืออย่างเดียวขอบคุณค่ะ ใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ
ใหม่ๆสดๆจากเตาครับ หมูแดดเดียว ความข้าวต้ม แคบหมู
นุ่มไหมคะ นุ่มไหมพี่
นุ่มครับ
เพราะว่า เวลาตอนช่วง คั่นนะคะพี่น้อง10 นาทีเลยครูคำพันธ์ตั้งเวลาไว้เลยค่ะจะนุ่มค่ะ รู้สึก มันที่ มีแหงท้องด้วยค่ะไม่ท้องถ้าได้กินข้าวต้มอ่ะ มันที่ เสา เมื่อยกะที่ มีแหงท้อง ข้าวต้มพี่น้อง คุมพันใช้ข้าวสวยต้ม ข้าวสวยที่หุง เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองๆ เทน้ำลงไปเลยค่ะแล้วก็นำข้าวสวยที่เราหุงแล้วค่ะลงไปต้ม ข้าวก็จะสวย อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง กินเบิด เกือบเบิดถ้วยแล้วค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บบ่พี่เล็ก
แซ่บแซ่บ ละลายในปากครับพี่น้อง
ต้องต้มให้เละไงถึงจะอร่อย ย่อยง่าย นี่ค่ะ ข้าวต้มก็จะย่อยง่าย ตอนเย็นๆน่ะกินสบายท้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เบิดถ้วยเลยค่ะ แซ่บหลาย แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องเลย หมูแดดเดียว สุดยอดเลยค่ะ
โอ้สุดยอดของที่สุดเลย อร่อยมาก
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพงพันธ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลูกแรงกำลังแรงใจนะคะ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยเพราะว่า เลิกโรงเรียนมาก็ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ เยี่ยมบ้านนักเรียนก็กลับมาถึงโรงเรียนประมาณ6:30ก็เพิ่งได้มาทำแคบหมูมาทำกับข้าวนะคะเพิ่งเสร็จนะคะพี่น้องเพิ่งได้กินข้าว แต่ว่าก็ต้องสู้ค่ะทนทนอดทนสู้สู้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหลือเต็มถาดเหมือนเดิมเลยค่ะพี่น้อง